สวัสดีครับ หมอชื่อพิสิทธิ์ตันติวัฒนากุล เป็นหมอที่รักษาผู้มีบุตรยากที่ iBaby Fertility and Genetic Center ซึ่งเป็นศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก การฝากไข่ก็คือการที่นำเอาไข่ของฝ่ายหญิง ซึ่งหลังจากที่เรากระตุ้นไข่แล้วนะฮะคุณหมอก็จะเก็บไข่ แล้วก็นำไข่เนี้ยไปฟรีซอยู่ในถังเก็บไข่ ซึ่งการฝากไข่เนี่ยก็จะสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ ในกรณีที่มีเชื้ออสุจิมาปฏิสนธิในอนาคต การฝากไข่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะฮะแล้วก็ยังไม่มี plan แต่งงานในเร็วๆนี้ เราก็จะเอาไข่ออกมาเพื่อทำการ freeze ไว้ก่อน เอาไว้ใช้ในอนาคตนะฮะอย่างเช่นคนที่อายุ 30 ต้นๆเนี่ยก็ยังไม่มี plan แต่งงาน เราก็จะเอาไข่เนี่ยมา freeze ไว้ก่อน แล้วก็พออายุ 40 อาจจะได้แต่งงานแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไข่ของตอนอายุ 30 เนี่ยเอามาใช้ผสมกับเชื้ออสุจิต่อไป ส่วนในกรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่คนไข้ที่อาจจะเป็นโรคมะเร็ง ที่จะต้องได้รับการฉายแสงหรือว่าให้เคมีบำบัดกรณีนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีการทำลายการทำงานของรังไข่ได้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นกรณีที่อาจจะมีถุงน้ำในรังไข่ หรือต้องทำการผ่าตัดรังไข่ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะต้องทำการกระตุ้นไข่ฟรีซไข่เก็บไว้ก่อนทำการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้มีการทำลายเนื้อรังไข่ได้ ละลายออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ โดยหลักการแล้วเนี่ยจะเก็บกี่สิบปีเนี่ยก็สามารถนำไข่เหล่านี้เนี่ยมาใช้ได้ในอนาคต โดยทั่วไปก็จะแนะนำให้คนไข้ มีการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงก่อนการกระตุ้นไข่นะฮะอาจจะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ มีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ แล้วก็อาจจะต้องมียาบางตัวที่ช่วยในการที่ทำให้คุณภาพของไข่ดีขึ้น อย่างเช่นยาที่เรียกว่า Q10 แล้วก็ยาอีกส่วนหนึ่งก็คือยาโฟลิกที่จะเตรียมตัวประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนที่จะทำการกระตุ้นไข่ และก็ทำการเก็บไข่ต่อไปครับ คือการฝากไข่เนี่ยคือเราจะฝากไข่ในอายุที่น้อยใช่ไหมฮะเพื่อไปใช้ในตอนอายุที่เยอะ ซึ่งไข่ในอายุที่น้อยเนี่ยจะมีคุณภาพที่ดีกว่านะฮะแล้วก็ไข่อายุน้อยนะฮะหลังจากปฏิสนธิแล้วก็จะได้เป็นตัวอ่อนที่มีโอกาสที่จะได้เป็นโครโมโซมที่ปกติมากกว่า อย่างเช่นหญิงที่มีอายุเยอะเกิน 35 ปีขึ้นไป ก็จะเรียกว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคที่เรียกว่าดาวน์ซินโดรมซึ่งเป็นโรคหนึ่งของโครโมโซมคู่ที่ 21 ซึ่งตรงนี้เนี่ยการฝากไข่ในตอนอายุน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงของโรคทางพันธุกรรมนี้ได้ การฝากไข่เนี่ยก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่ยังไม่มี plan แต่งงานในเร็วๆนี้ แล้วก็มีโรคบางอย่างที่จะต้องทำการ freeze ไข่ไว้ก่อนนะฮะเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคต ถ้ามีปัญหาในการที่จะวางแผนการมีลูก ก็เชิญมาปรึกษาได้ที่ iBaby Fertility and Genetic Center ซึ่งหมอก็จะเป็นคนที่รับการปรึกษาด้วยตัวเอง